หลวงตาครับ ถ้าเราเห็นคนตกทุกข์ลำบาก เราควรช่วยเหลือเขาใช่ไหมครับ
ถ้าเขามีความทุกข์จริง และเราช่วยเขาได้อะ เราก็ควรจะช่วยเขานะ
เขามีความทุกข์เพราะถูกโกงครับ
ใครถูกโกง
วัดใต้ถูกวัดใหญ่โกงเงินไปครับ
เณร ถ้าเราไม่รู้จริงอ่ะ เราจะพูดจาส่งเดชนะ นี่เราไปอาศัยเขาอยู่นะ
แต่น้ำหมานถูกทำร้ายจริงๆนะครับ ตอนนั้นแกดูสิ้นหวังมากเลย
อย่าก็แค่สงสารสิเณร เหรียญน่ะมีสองด้านฉันใด ก็อย่าทึกทักเอาด้านที่เราเชื่อว่าเป็นความจริงฉันนั้น
งั้นผมควรเชื่อด้านไหนครับ
ด้านที่มันถูกต้องไง แต่ก่อนอื่น เราก็ต้องหามันให้เจอนะ